สวัสดีค่ะทุกคนเนื่องจากว่ามีคนอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาของคู่เรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรบ้าง เรากับออสการ์นะคะ รู้จักกันผ่านการแนะนำของน้าค่ะ ปีที่เราได้เริ่มรู้จักกันเราเริ่มพูดคุยกันก็น่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ ประมาณเดือนพฤศจิกายน หลังจากที่น้าให้ contact ออสการ์มาแล้วนะคะ เราก็เป็นคนที่เริ่มทักไปก่อนค่ะ เราก็แชทจีบเขาไปจีบเขามาจนเขาขอเราเป็นแฟนค่ะ หลังจากที่เราสองคนคุยกันมาได้สักประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ ออสการ์ก็บินมาเที่ยวเมืองไทยค่ะ ออสการ์บินมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกประมาณเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เรายังจำวันที่ออสการ์บินมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกได้อยู่เลยค่ะ ตอนนั้นที่ออสการ์บินมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกค่ะ เราบอกแม่เราว่าเราจะไปรับออสการ์ที่สนามบินนะ แต่ว่าแม่เราบอกว่าอย่าไปเลยเดี๋ยวเขาหลอกเอา แต่เราก็ตัดสินใจที่จะไปค่ะ เพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่า เราก็ไปนั่งรอเขาที่สนามบินค่ะ ตอนนั้นที่สนามบินก็ถึงเวลาที่เครื่องมัน landing ตามที่เขาบอกแล้วนะคะ ปรากฏว่าก็ยังไม่เห็นเขาเดินออกมาสักทีที่ไหนได้ค่ะ เครื่อง delay ไปสองชั่วโมงก็เลยทำให้เราแบบ ไม่ได้เจอเขาตอนนั้น แต่สุดท้ายเราสองคนก็ได้เจอกันค่ะ ตอนนั้นออสการ์มาเที่ยวประเทศไทยประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ เราก็พาออสการ์ท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาฮิตๆกันเลยค่ะช่วงนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะมีราชบุรี กาญจนบุรี หัวหิน อยุธยา แต่ละที่ก็จะเที่ยวประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ ความรู้สึกแรกที่เราได้เจอออสการ์เรารู้สึกว่าเราถูกชะตากับคนนี้มาก แล้วก็รู้สึกผูกพันกับเขาแบบบอกไม่ถูกอะทุกคน มันมีความรู้สึกเหมือนว่าเรากับเขาเคยเจอกันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรประมาณนี้เลย หลังจากที่เราสองคนได้ใช้เวลาร่วมกันประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ก็เกิดความผูกพันมากมายเลยค่ะ วันที่เขากลับไปเรานี่ร้องไห้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่ออสการ์บินกลับสวีเดนใช่ไหมคะ เราสองคนก็คุยกันติดต่อกันทุกวันค่ะ ผ่านการแชท การวิดีโอคอล หลังจากนั้น หก เดือนค่ะ ออสการ์ก็บินกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ออสการ์บินมารอบนี้เราก็เลยพาออสการ์ไปหาแม่ค่ะ ให้แม่กับออสการ์ได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกันค่ะ แม่ก็ดูชอบออสการ์มากเลยค่ะทุกคน มารอบนี้ออสการ์ก็คือมีจุดมุ่งหมายว่าจะมาขอหมั้นหมายเราไว้กับแม่ค่ะ มาครั้งนี้เขาก็คือมาขอเราแต่งงานด้วยเลยค่ะ เขาบอกเราว่าเขาจะกลับสวีเดนไปทำงานเก็บเงินแล้วก็มาแต่งเธอนะ วันที่เขาบินกลับก็เช่นเคยค่ะ คือเราก็ร้องไห้หนักมาก หลังจากที่ออสการ์บินกลับประเทศไป ตอนนั้นก็คือมีข่าวโควิดเข้ามาในประเทศทำให้ปิดประเทศไป ตอนนั้นเราสองคนติดต่อกันผ่านออนไลน์อย่างเดียวค่ะ เป็นเวลาประมาณ สอง ปี ตอนนั้นคือเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยค่ะ ทุกคนต้องใช้ความอดทนสูงมากค่ะ เพราะตอนนั้นคือเขาปิดประเทศหมดเลย เราจะบินไปหาเขาก็ไม่ได้ เขาจะบินมาหาเราก็ไม่ได้ค่ะ ก็คือใช้การออนไลน์อย่างเดียวค่ะ ตอนนั้นเป็นอะไรที่โคตรทรมานบอกเลยค่ะ แต่ก็เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มันมีการระบาดเกิดขึ้นทำให้เราได้ตระหนักแล้วก็คิดอะไรได้มากเลยค่ะ เราก็มีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าในอนาคตมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เราสองคนไม่ควรจะอยู่กันคนละประเทศแบบนี้ มันทำให้เราห่างเหินกันมากเกินไป ตอนนั้นเราสองคนก็เลยตัดสินใจกันว่าถ้าเกิดเราสามารถบิน มาหากันได้เมื่อไหร่เราจะตัดสินใจแต่งงานกันทันที และเราก็จะทำเรื่องย้ายประเทศ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดออสการ์บินมาประเทศไทยเมื่อไหร่ เราก็จะจัดงานแต่งเล็กๆกัน แล้วก็ทำการจดทะเบียนสมรส แล้วก็ทำเรื่องขอวีซ่าย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตอนนั้นคือประเทศเปิดแล้วก็คือสามารถมีนักท่องเที่ยวบินเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศได้แล้ว ประจวบเหมาะกับที่ออสการ์ก็บินมาปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่ะ ก็ทำให้เราได้จัดงานแต่งเล็กๆด้วยกัน แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันค่ะ หลังจากที่ออสการ์ได้บินกลับประเทศสวีเดนไปเราก็ได้เริ่มทำวีซ่าอยู่อาศัยค่ะ เนื่องจากว่าวีซ่าอยู่อาศัยมันใช้เวลาในการขอที่ค่อนข้างยาวนานมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เราก็เลยได้ทำเรื่องวีซ่าเยี่ยมเยียน เราก็ทำวีซ่าเยี่ยมเยียนมาเยี่ยมออสการ์ที่สวีเดนประมาณ สาม เดือนค่ะ ในระหว่างที่รอวีซ่าอยู่อาศัย หลังจากที่ครบกำหนด สาม เดือนเราก็กลับไปที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์วีซ่าอยู่อาศัย หลังจากที่เราสัมภาษณ์วีซ่าอยู่อาศัยได้ประมาณ สาม วันค่ะ ก็มีผลออกมาว่าวีซ่าเราผ่านนะ เราก็รอรับการ์ดแล้วก็สามารถทำเรื่องบินมาอยู่ที่สวีเดนได้เลย เราได้บินมาสวีเดนประมาณปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เราบินมาสวีเดนประมาณเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรามาอยู่สวีเดนได้ประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของคู่เรานะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวของเราสองคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เฮโด